สวัสดีค่ะ เจี๊ยบอีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบจะไปส่งรถที่สมุทรปราการค่ะ วันนี้เราออกจากโชว์รูมอีซูซุพระนครค่ะ ให้เห็นป้ายนิดนึง ค่ะ อีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีนะคะ เราจะออกจากที่นี่ลูกค้านัดรับรถ 9:39 นาทีนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบถึงที่หมายแล้วพี่เจี๊ยบจะถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ การส่งมอบรถ สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะ ปู่เจ้าสมิงพราย ตอนนี้ น้องลีกำลังไหว้แม่ย่านางนะคะ อากาศร้อนนิดนึง วันนี้เดินทางมา ขึ้นทางด่วนมาจากปทุมธานีมาถึงปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ ไม่ต้องเสียค่าทางด่วนนะคะ วันนี้ฟรีตลอดสาย ฟรีค่ะ น้องลีเดี๋ยวไปขับรถเล่นได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ ฟรีหมด <laughs> จ้ะ
เอานี้เข้าข้างในใช่ไหมคะ
ค่ะจ้ะ ใครเป็นคนขับเอ่ย ใครเป็นคนขับ นี่นะคะ แม่ย่านางตัวจริงกำลังขึ้นไป
ตัวจริงกำลัง
<laughs> กำลังขึ้นไป ร้อยนะเฮงเฮงรวยรวยรถคันนี้นำแต่เงินนำแต่เงิน
นำแต่เงิน ร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
มางวดแรก
หลังจากปล่อยรถเสร็จนะคะ เราก็ รับประทานอาหารค่ะ ตอนนี้ มี
9 โมง
9โมงเท่าไหร่คะพี่
กี่โมง 10 โมงเลย
ค่ะ เราปล่อยรถกันเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็หิว ตอนนี้
9 โมง 4
น้องลีพี่เจี๊ยบไม่เกรงใจแล้วนะ
อ่ะ
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวจัดไป นี่ค่ะ กับข้าวน่ากินมาก ส้มตำ
ส้มตำ
ปูปลาร้าจะจบแล้วนะคะ ไก่ย่าง
ไก่ย่าง5 ดาว
จ้ะ อันนั้นตำไทยเหรอคะ หน้าตาพี่เจี๊ยบน่ากินตำไทยใช่ไหม แต่จริงๆแล้วชอบปูปลาร้า นี่ค่ะ
มีทั้งสองอย่างเลย
นี่แฟนน้องลีค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้วันที่3นี่ พี่เขาก็คือ ถอนงอกได้แน่เลย <laughs> ดีค่ะที่รถมาทันนะคะ ค่ะ น้องลีนะคะ ระหว่างนี้ก็เราก็เปิดแมสไปกินข้าวไป
เปิดเน็ตก็ได้
เปิด ไปปิดไปเปิดไปปิดไปค่ะ อาหารน่ากินมากเลยขอบคุณน้องลีมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ถึงแล้วค่ะปู่เจ้าสมิงพรายมาส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วให้กับน้องลีนะคะแล้วก็พี่อะไรนะเราไม่เคยนั่นกันเลย
พี่ ยุทธศาสตร์
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อนานชื่อชำนาญ
ชื่อนานพี่นานค่ะเป็นไงบ้างคะได้รับรถวันนี้
ก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้บริษัทอีซูมาส่งถึงที่ครับแล้วก็มีความเป็นกันเองครับวันนี้อยากให้รถอีซูของเรายอดครับบริการ
ทำสัญญาแป๊บเดียวผ่านนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็แต่ว่ารอรถนานนิดนึงต้องเจี๊ยบต้องกราบขออภัยด้วยขอบคุณมากค่ะแล้วก็ไม่โกรธอะไรกันแล้วนะ
ครับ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  ไม่
<laughs> ตอนแรกถ้ารถช้ากว่านี้พี่เขาเปลี่ยนค่ายแน่ๆ
เออ
ดีแล้วที่มันลงมาทันนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ โอเค
ครับโอเค
แล้วก็ขออวยพร
ครับครับครับ
ให้น้องลีแล้วก็พี่นานนะคะแล้วก็คุณพี่
อืม อืม
ขอให้รถคันนี้นำเงินนำทองขนเงินขนทองขนความโชคดีแต่ความสุขความเจริญการงานเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีก
อืม ครับผม รวยแล้วรวย
แล้วก็เฮงแล้วเฮงอีก
ครับผม
ค่ะขอให้เฮงเฮงรวยรวย
คร
ค่ะตลอดัไปค่ะขอบคุณค่ะ
บ ขอให้สมพรปาก
ขอบคุณมากเลย
<laughs> อ่ะโอเค
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ